ในการจัดการเนื้อหาของ Joomla นั้นนะคะ ปกติ Joomla นะคะจะใช้ Editor ในการจัดการเนื้อหา เราสามารถเช็คค่า Editor ในการจัดการเนื้อหานะคะ ได้จากเมนู Site นะคะ ตั้งค่าระบบหลัก จะปรากฏนะคะ หน้าการตั้งค่าระบบหลักนะคะ จะมีตัวช่วยเขียนเนื้อหานะคะ ก็คือ Editor TinyMCE นะคะ ที่ Joomla เลือกใช้อยู่ ในการจัดการเนื้อหานะคะ เราจะไปปรับแต่ง Editor TinyMCE นะคะ เพื่อช่วยในการจัดการเนื้อหาได้ดีมากยิ่งขึ้นนะคะ แล้วก็ปิดนะคะ ในส่วนของ การจัดการเนื้อหาของ Editor TinyMCE นะคะ เราจะดูว่า มีคุณสมบัติยังไงบ้างนะคะ โดยไปที่เมนูการ เนื้อหานะคะ การจัดการเนื้อหาแล้วก็เพิ่มเนื้อหาใหม่ นะคะ Editor ก็คือส่วนตรงเนื้อหาตรงนี้นะคะ ที่ช่วยในการพิมพ์ข้อความนะคะ Editor TinyMCE นะคะ ก็จะมี ตัวช่วยนะคะในการ ใช้งานในการจัดการเนื้อหานะคะ อย่างเช่นตัวหนาตัวเอียง ขีดเส้นใต้นะคะ จัดชิดซ้ายชิดขวากึ่งกลางนะคะ แทรกตาราง ซึ่ง เราสามารถจัดการเนื้อหาของ TinyMCE ใหม่นะคะ โดยการไปจัดการในการตั้งค่าปลั๊กอินนะคะตอนนี้เราก็ยกเลิกนะคะ ยังไม่ได้เพิ่มเนื้อหาใดๆนะคะ เราจะไปจัดการ TinyMCE นะคะ ให้เราไปที่ส่วนเสริมนะคะ การจัดการปลั๊กอิน แล้วเลือกประเภทนะคะ เป็น Editor ค่ะ เราจะพบกับ Editor ที่ชื่อว่า TinyMCE นะคะ แล้วก็คลิกเข้าไปค่ะ เพื่อจัดการคุณสมบัติ ก็จะมีรายละเอียดของ Editor นะคะ สถานะการเข้าถึงนะคะ เรียงลำดับนะคะ ตรงนี้ก็ไม่ต้องเปลี่ยนแปลงแก้ไขนะคะ เราจะตั้งค่าพื้นฐานก็คือตั้งค่าฟังก์ชันนี่นะคะ ใน TinyMCE นะคะ ก็จะมีฟังก์ชันด้วยกัน 3 แบบก็คือแบบ Simple แบบ Advanced แล้วก็แบบ Extend นะคะ ปกติเราจะเลือกแบบ Advanced อยู่นะคะ ให้เราเลือกแบบ Extend นะคะ เพื่อที่จะ มีคุณสมบัติในการช่วยในการจัดการเนื้อหามากยิ่งขึ้นนะคะ เลือกแบบ Extend นะคะ แล้วก็บันทึก และปิดค่ะ เมื่อเราเลือกค่า ของตัวจัดการเนื้อหา Editor TinyMCE แล้วนะคะ เราจะดูว่า มันจะมีการจัดการเนื้อหาที่เปลี่ยนไปไหมนะคะ โดยที่ไปเมนูการจัดการเนื้อหาเพิ่มเนื้อหาใหม่ นะคะ จากปกติมี ตัวช่วยไม่กี่ตัวนะคะ เมื่อเราเลือกคุณสมบัติ TinyMCE เป็นแบบ Extend แล้วนะคะ ก็จะมีคุณสมบัติในการช่วยในการจัดการเนื้อหามากยิ่งขึ้นนะคะ เราก็จะมาจัดการเนื้อหากันได้ดีขึ้นค่ะ ก็ขอจบขั้นตอนการ ปรับเปลี่ยนคุณสมบัติของ TinyMCE นะคะ เพื่อช่วยในการจัดการเนื้อหาให้ดีมากยิ่งขึ้นนะคะ หวังว่านักเรียนคงมีความสุขกับการสร้างเว็บไซต์ด้วยโปรแกรม Joomla นะคะ ขอบคุณค่ะ